ความพิการเคยเกิดขึ้นแล้วเข้าหลักเงื่อนไขแล้วแต่หายแล้วแล้วประกันภัยต้องจ่ายไหม ฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไปด้วยคือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผมคุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนายและในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อนโอเคนะครับ สวัสดีครับมาดูวันนี้มีคอนเทนต์เรื่องมุกเดิมๆอ่ะที่บอกรักษาตัวให้หายดีก่อนอ่ะมันมีคดีหนึ่งเกิดขึ้นมาที่จังหวัดภูเก็ตคือผู้ประสบภัยเนี่ยรักษาตัวไปประมาณปีกว่าเขาพิการสูญเสียการเคลื่อนไหวทั้งร่างกายออกหมอออกใบพิการให้เลยนะเขาก็เชื่อประกันจนรักษาไปเรื่อยๆจนหายดีปรากฏว่าพอไปเบิกเงินบริษัทประกันภัยก็เลยบอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขเพราะว่าหายแล้วก็เดี๋ยวส่ง insert ให้ดู insert ให้ดูว่าหมอเองก็บอกว่าเออความพิการหายก็ใครเขาอยากพิการนะคือเขาก็ไปรักษาจนหายอ่ะทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นในการตีความกรมธรรม์ประกันภัยมันก็เกิดขึ้นว่าความพิการเคยเกิดขึ้นแล้วเข้าหลักเงื่อนไขแล้วแต่หายแล้วแล้วประกันภัยต้องจ่ายไหมความเห็นส่วนตัวผมนะผมก็ยืนยันว่าไม่ต้องจ่ายเพราะว่ามันไม่ถาวรนี่ถาวรมันก็แปลความหมายของมันอยู่แล้วว่าตลอดไปตลอดกาลนี่ไงครับมันเลยเป็นมุกไม่ว่าจะทำให้คดีขาดอายุความไม่ว่าจะทำให้หายดีแล้วหายดีแล้วมันเป็นไม่เยอะอ่ะเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตด้วยเวลาบริษัทประกันภัยเขาสู้คดีพวกคุณมาคือพวกผู้ประสบภัยเนี่ยคุณชอบไปฟังทนายไงทนายที่ไม่ใช่ทนายแล้วไม่มีประสบการณ์แล้วก็เล่าพูดไปเรื่อยเปื่อยบางคนบอกไปร้องเรียนมาแล้วเนี่ยได้แค่นี้เองไปร้องเรียนทำไมหน่วยงานเขาก็ชื่อหน่วยงานกำกับส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคุณไปร้องเรียนแล้วมันได้อะไร คุณร้องเรียนเป็นไหมคำถามเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ครับว่าเขาต้องชำระหนี้ให้คุณแต่คุณไปเชื่อลูกหนี้อ่ะมันก็โกหกไปวันๆหนึ่งอ่ะคุณจะไปเชื่ออะไรมันประกันภัยทางที่ดีคุณหาคนที่เดินเรื่องดีกว่าครับหาคนที่เดินเรื่องคือหมายว่าอาจจะใช้บริการทนายความไปใช้ หน่วยงานที่คุณคิดมันมั่นใจมันมันก็ทำไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะอันนั้นสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ฮ่องกงก็อยู่หน้าถ้าคนฮ่องกงเขาเรียกว่าวัดแต่จริงๆผมว่าศาลเจ้ามากกว่านะเพราะว่าไม่มีพระแต่ความหมายไม่เหมือนกันไงอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด follow กดทุกอย่างอ่ะกดให้ติดตามกันหมดอ่ะรีวิวให้ด้วยนะรีวิวว่าเออทนายให้ความรู้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปไปด่าผมไม่ได้นะผมไม่เคยมีอะไรกับคุณคุณไปด่าผมผมฟ้องนะโอเคครับสวัสดีครับ